ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นัตถิเมสรณังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวเจนะ
โสติเต
โหตุสัพพดานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวเจนะ
โสติเตโห
ตุสัพพดานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวเจนะ
โสติเตโห
ตุสัพพดาม
หาการุณิโกนาโถ
อัฏฐายสัพพปานินังโอเรตวะปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัจเจนะมโหตุสัพพุปตวามหาการุณิโกนาโถจิตายสัพพปานินังโอเรตวะปารมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะสา
จวัจเจนะมโหตุสัพพุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินัง
ภูเรตวาปารมีสัพพะปัตโต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัจเจนะมโหตุสัพพุปตวา
อิติปิโสภควานะ
ละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสตามาสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปัญญิโกปัจจ
ตังเวทิตโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
จตา
ริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภควโต
สาวกสังโฆ
อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโย
อนุต
ตรังปุญญเกตังโลกัสสติ
อิติปิโสภควานะ
ระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารติ
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะดิดังจตาริปุริ
ทิสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนย
โยดาคิเดโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
บาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตัง
ยิเมกรังอุทิตโครสเสนมารังดานาปิรัมปวิธินาชิตวามุนินโดตันเต
ยสาโห
ตุเตเชมังคลังกังมาลาติเรกมปิโยจิตสาปรติงโกรัมปนารมกมะขมตตยคังกันติ
สุดันตวิธินา
จิตวามุนินโดตันเตชะสาโพตุเตชยมังคลกังนาราคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวากิจากรรมสนีวสุตารุนันตัง
เมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโด
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง ภูกิตกัตกมติหาสสุตารุนันตังทาวันติโยชนปตังปุริมารวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโดตัน
เตยสาโห
ตุเตชยมังคลังกัง
กัตตวาน
นการตมุตรังอิวกาพินิยาจินจายตุสมจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมวิตินา
จิตวามุนินโด
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกังสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตา
วา ปิโลปิตมนังอติอันตภูตัง
ปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังอันโตปนันตปุจกังวิปุตังมหิติงโตเตนะเทระปุจเกนะตมาปยันโต
อิทูปเดสวิธิดาชิต
วามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังทุกขาหติติปุจเกนะสุตตหาทังรามังวิโสติจุติวิติปกาพินานัง
ญาณคเนนะวิธินา
จิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังเอตาปิพุทธเชมังคลอัตถกาทาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันติ
หิตวานเนกวิวิธานิจุ
ปัทวานิโมขังสุขังอติกมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโทน
ตถายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพปาปโตสัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัจ
วันเจนาโหนตุเตช
ยมังคลังเชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชย
สุจยมังคะเล
อาปราชิตบัลลังเกสิเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอคัปปโตปโมตติ
สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตัง
สุขาโนสมโหโตจาสุยิขังกัมมจาริสุปาตากีนัง
กายกัมมัง
วาจากัมมังปตากีนังปาตากีนังมโนกัมมังปณิทิเตปตากีนาปาตากีนานิกัตตวานรพันตเท ปาทาคิเน
อ่ะเนี่ย เอานี้นะครับส่วนนี้นะครับโอเคครับเอาเลยครับ
นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโรมหาวีโรเมทัง มหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุติน โกนทันโยธนปาโมโคมังกโรปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวัต ทโนโสปีโตคุณสัมปันโนอโนมัทาสีชนุตตโมปทุโมโรกปาโชโตนารโทวรสารถี สัทธา สุเมโทอาปติปุคโรสุชาโตสัพพโรกาโคปิยทัสสีนราสโพอัฏฐทัสสีการุณิโกธรรมทัสตโมนุโทสิทธาโทอสโมโลเกติสัพ พุทโธวิปัสสีจานุปโมสิขีสัพพหิโตสัทธาเวสพุท กกุสันโทสัทธาวโหโกนาคมโนรัต สิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงขโวเตสาหังศิรสาปา ทามิปุริสุตตเมวัจสามนสาเจววันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนกมัจจาปิสัพพะทา
ภวตุสา
พมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเต
อ่ะนั่งสมาธิเป็นพุทธบูชาสักห้านาที ห้านาทีนะครับ นั่งในวันเวลาไว้ก่อน ลุยเลยครับห้านาที สัพเพสัตตาสดาหนตุอเวลาสุขชีวิโนกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต อ่ะ อะลังสมาธิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ กราบพระพุทธเจ้า กราบพระธรรมเจ้า กราบพระสังฆเจ้า กราบคุณบิดามารดา กราบครูบาอาจารย์ จะทำบุญจัดไปเลยครับ ใครจะใส่ จัดเลย
นี่นี่เจดีย์เจดีย์แบบ เออเขาจะบอกเขาจะแบ่งเป็นยุคนะเป็นยุคแรกๆจะเป็นระฆังคว่ำ และนี่เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้นเจดีย์สมัยรัตนโกสินทร์จะออกแบบนี้
ตรงไหน
นี่ทรงนี้แหละรัตน